มาดูเรื่องของความคืบหน้าในการจัดตั้งโผครม.เศรษฐาหนึ่งกันบ้าง เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็บอกให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า
ครับ ยังไง
มันนิ่งแล้วนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือในส่วนของพรรคเพื่อไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาตินั่นเองค่ะ
อืม ครับเมื่อวานนี้ก่อนที่ตอนเที่ยงเรามีกลาโหมนะที่เปลี่ยนนะครับตอนแรกเป็นชื่อเอ๊ะคนนอก
ค่ะ อืม
เป็นทหารเก่านะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์อ่ะบอกว่าจะเป็นคนนอกในโควต้าของเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยชื่อก็เป็นคุณสุทินคลังแสง
ค่ะ
ตอนนี้นักข่าวก็พยายามเช็คนะเอ๊ะพอเอ๊ะโผใหม่มาตีห้าใช่ไหมวันนี้
ค่ะ
ยังจะเป็นคุณสุทินอยู่ไหม
ล่าสุดก็ยังคงเป็นคุณสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังอยู่ในโผอยู่นะคะ
ครับ อืมทีนี้เรามาดูว่านายกบอกว่าไงนายกเศรษฐาบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่ายังไม่ร้อยสิถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเอาถ้าเอาตามความที่ท่านนายกบอก
อืม ใช่ค่ะ อาจ ถ้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ คือรายชื่ออาจจะเคาะแล้ว แต่อาจจะมีบางรายชื่อเพราะตามที่ให้สัมภาษณ์วันนี้นักข่าวก็ยังไปขยี้กันต่อนะ
อืม ประเด็นไหนอีก
เรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ถึงแม้โผมันจะออกมาตีห้าเช้ามืดวันนี้ก็ตามยังเป็นรายชื่อของคุณสุทินคลังแสงนะคะ
ครับ
แต่ว่าคุณเศรษฐาบอก ก็เดี๋ยวรอดูก่อน สองวันเนี่ยมันก็จะชัดเจน แต่ว่ายังอุบอยู่ยังไม่บอกว่าจะเป็นทหารหรือว่าจะเป็นพลเรือนอืม
ครับ อืมขณะที่เพื่อไทย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เขาสื่อโซเชียลเขาลงลายหลุดนะ
ค่ะ โอ
ลายหลุดหลายหน้ามากๆเลยเนี่ยของบรรดาสมาชิกของพรรคเพื่อไทยมีทั้งตัดพ้อต่อว่ามีทั้งน้อยอกน้อยใจนะครับเหมือนกับสสอีสานที่มีจำนวนสสเยอะแต่ทำไมดูเหมือนเราอยู่ไกลหรืออย่างไรเลยไม่ได้รับการเหลียวแล
้ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อย่างอีกหนึ่งตำแหน่งที่สสเพื่อไทยบางท่านบอกว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะ
ฮะ กับ
อย่างเช่น
เกษตรไหม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ใช่อะไร เขาบอกว่าหลังจากที่ลงพื้นที่เนี่ยชาวบ้านเองพี่น้องเกษตรกรเองก็มีความคาดหวังนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของพรรคเพื่อไทย คือถ้าเพื่อไทยได้ตำแหน่งนี้ไปก็อาจจะมีการขับเคลื่อนนโยบายได้ อะไรอะไรที่หวังไว้มันก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันเป็นกระทรวงเศรษฐกิจด้วยไงคะ
อืม ฮะมันนี่เกี่ยวกับปากท้องพี่น้องชาวบ้านที่เป็นคนกลุ่มใหญ่ไง
อืม ค่ะใช่
และอีกตำแหน่งหนึ่งที่นอนมาทุกโผนะตั้งแต่ต้นก็คือตำแหน่งของอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลอดีตอธิการบดีรามคำแหงที่ท่านก็เป็นมือฝ่ายกฎหมาย
ยังไงคะ อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับคนสำคัญเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีส่วนเรื่องของเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ตั้งสสรเนี่ยในเรื่องของกฎหมายท่านจะมีความเชี่ยวชาญแต่ตอนนี้เหมือนชื่อจะหลุดจะหายไปเหมือนกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะปรากฏว่าไม่มีชื่อของคุณชูศักดิ์แต่อย่างใด
ฮะ ชูศักดิ์
แต่ว่าคุณเศรษฐาเองก็บอกว่าก็อาจจะไปทำหน้าที่ในตำแหน่งอื่นๆ แล้วก็เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งโผนะคะ
ครับ
ที่เราได้มีการจัดทำไปชื่อของคุณกฤษดาจีนะวิจารณะ
พิจารณาอืม
ปัจจุบันเนี่ยปลัดกระทรวงการคลังก็
ยังไม่เกษียณนะ
ยังไม่ได้เกษียณก็คาดว่าน่าจะลาออกแล้วก็มารับตำแหน่ง
ฮะ
จากเดิมเนี่ยตำแหน่งนี้อยู่ในโควต้าเราคิดกันว่ามันเป็นโควต้าของเพื่อไทย แต่เมื่อคืนเนี่ยเขามีภาพปรากฏไงคุณกฤษดาเนี่ยเดินทางไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติจริงๆแล้ว
ฮะ
คิดว่าสื่อไม่น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้วมันดึกแล้วอะค่ะปรากฏว่าสื่อเนี่ยก็จับภาพได้บางส่วนนั่นเองก็เลยอ๋อ
ดึกแล้ว
งั้นก็เป็นโควต้าในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเอง
คือคุณกฤษดาเนี่ยจะเกษียณในวันที่
อืม อืม
สามสิบ กันยายนนี้ในตำแหน่งปลัดกระทรวงการคลัง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีชื่อออกมาในการที่จะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังงั้นก็แสดงว่าต้องลาออก
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมลาออกก่อนเพื่อที่จะมารับตำแหน่งแล้วก็รัฐมนตรีคลังคือใครเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐานี่คุมเอง
ใช่ค่ะ ที่คุมเองไม่ใช่ว่าอะไรอย่างที่นักวิชาการบอกนะคะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีนโยบายด้านเศรษฐกิจเนี่ยเยอะแยะมากมายกระทรวงการคลังมันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการเงินการคลัง
ครับ
เรื่องของงบประมาณเบิกจ่ายอะไรต่างๆ ก็จะทำให้การขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง พาไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่พรรคเพื่อไทยกันก่อนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็กล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งครม.นะคะหลังล่าสุดเนี่ยที่มีรายชื่อเพิ่มเติมขึ้นมานะในส่วนของเพื่อไทยก็คือนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เท่ากับว่าในส่วนของสัดส่วนพรรคเพื่อไทยก็จะมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่มีรายชื่อของนายชูศักดิ์สิรินินที่คาดการณ์กันว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีทางด้านกฎหมายนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยชื่อของคุณชูศักดิ์เนี่ย จะออกมาในช่วงของโผแรกๆเสียด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะ
มาทุกโผ
ค่ะ
จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังมีคุณชูศักดิ์อยู่
ค่ะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะคะคือโดยส่วนตัวเนี่ยคุณเศรษฐาบอกให้ฟังแบบนี้ค่ะว่านายชูศักดิ์เนี่ยจะได้รับมอบหมายให้ไปภารกิจอื่นขณะที่นายพิชิตเนี่ยอยู่กับพรรคเพื่อไทยมานานแล้วและตอนนี้การจัดครม.เสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบประวัติและก็คุณสมบัติค่ะแล้วก็ยังไม่อยากให้เปิดเผยเปิดเผยรายชื่อในขณะนี้เพราะจะต้องดูเรื่องของคุณสมบัติซึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็แจ้งว่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองวันในการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติและยังบอกไม่ได้ว่าจะสามารถนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยได้เมื่อไหร่เนื่องจากว่าไม่อยากก้าวล่วงแต่ก็หวังว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ผมผมเข้าใจว่าท่านชูอาจารย์อาจารย์ชูคงได้รับมอบหมายให้ไปทำเรื่องอื่นนะครับของคุณพิชิตนี่อยู่มานานแล้วนะครับอยู่ในโผมานานแล้วครับ
ตอนนี้ถือว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังพร้อม
เข้าใจว่าเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบครับต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับ
พรรคการเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าคุณสมบัติครับคุณสมบัติครับต้องคอย จริงๆแล้วก็ก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยชื่อเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวเผื่อต้องดูเรื่องคุณสมบัตินะครับ เมื่อวานท่านเลขาครม.บอกว่าใช้เวลาประมาณสองวันครับ
ดาห์นี้ก็น่าจะนำขึ้นทูลเกล้าได้เลยไหมคะ
อันนี้ผมไม่อยากก้าวล่วงครับต้องต้องคอยดูว่าท่าน ว่ายังไงครับก็ก็ หวังว่าจะได้ได้โดยเร็วอะนะครับ
เร็วๆที่ท่านนายกเศรษฐาบอกเมื่อวานนี้คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกนะครับว่าหลายๆคนคาดการณ์เคาะเอ๊ะแปดกันยาไหม
ค่ะ
นะครับที่จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เรื่องนี้นะครับนายเศรษฐาก็ระบุแบบนี้ครับว่าหากสามารถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้ในวันที่แปดกันยายนก็เป็นเรื่องดีซึ่งวันนี้ก็มีจะมีการนัดคุยนโยบายกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้เขาคุยแล้วนะเมื่อวานเขาคุยกับพลังประชารัฐไปนะครับวันนี้ก็จะคุยเรื่องนโยบายกับภูมิใจไทยพรุ่งนี้ก็จะเป็นรวมไทยสร้างชาติซึ่งแต่ละพรรคที่คุยกันไปอย่างพลังประชารัฐเนี่ย
ค่ะใช่
คุณเศรษฐาก็บอกว่าคือเอานโยบายของแต่ละพรรคมาดูซิว่าจะมีอะไรเป็นนโยบายกลางได้อะไรที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมกันได้บ้างนะครับมั่นใจว่านโยบายของแต่ละพรรคที่เมื่อมารวมเป็นรัฐบาลเดียวแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและตอนนี้ก็ร่างนโยบายรัฐบาลเอาไว้แล้วเหลือเพียงนำส่วนต่างๆของพรรคร่วมรัฐบาลมาเสริมให้เป็นนโยบายเดียวกันซึ่งเนื้อหารายละเอียดมีเยอะมากส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลนะครับคาดหวังว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะนำนโยบายบางนโยบายของพรรคก้าวไกลมาจัดทำเป็นนโยบายด้วยเรื่องนี้นายเศรษฐาบอกนะครับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็จะพิจารณาหมด ส่วนกรณีที่มีความเคลื่อนไหวของสสบางกลุ่มที่ไม่พอใจเรื่องของการแบ่งกระทรวงนายเศรษฐาผู้สื่อข่าวถามว่าจะไปฟังไหมที่จะมีการประชุมพรรคกันในวันนี้เนี่ยนะฮะก็คุณเศรษฐาบอกแบบนี้ครับว่าขอให้ใจเย็น
ค่ะค่ะอืม อืม
ใจเย็นๆนิดนึงอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจมีอะไรบ้างนิดหน่อยอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ขอให้ดูรายชื่อทั้งหมดแล้วก็โครงสร้างในการแบ่งงานก่อนพร้อมยืนยันนะครับว่าจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ทุกคนนั้นไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
ท่านนายกคะก็มีเสียงสะท้อนจากสสในพรรคเองเรื่องความไม่พอใจเรื่องของการแบ่งกระทรวงอะค่ะ
ใจเย็นนิดนึงอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีอะไรบ้างนิดหน่อยใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ นะครับดูนิดนึงขออธิบายนิดนึงนะครับให้ดู รายชื่อทั้งหมดก่อนแล้วก็ให้ดูโครงสร้างในการแบ่งงานก่อนนะครับ พยายามเต็มที่ครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ให้ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับพยายามเต็มที่ครับ
การประชุมสสช่วงเย็นวันนี้จะต้องมีการทำความเข้าใจไหมคะเพราะว่าถ้อยคำรุนแรงเหลือเกินสำหรับสสในการพูดถึงเรื่องของการแบ่งตำแหน่ง
ก็วันนี้ผมจะเข้าประชุมด้วยครับก็ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็จะชี้แจงด้วยครับก็ ถ้ามีปัญหามีความไม่พอใจในพรรคกันเองผมว่าเราคุยกันในบ้านกัน แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคที่ต้องช่วยกันชี้แจงครับ
นอกจากนี้นะคะนายเศรษฐายังยืนยันนะคะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนี้เนี่ยถือว่านิ่งแล้วแต่ขออุบไว้ก่อนยังไม่บอกว่าจะเป็นทหารหรือว่าเป็นพลเรือนนะคะเพราะฉะนั้นรออีกประมาณสัก สองถึงสาม วันนั่นเองค่ะทีนี้มาอัปเดตกันต่อนะคะสำหรับโผครม.เศรษฐาหนึ่งวันนี้มีการเพิ่มเติมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในส่วนของพรรคเพื่อไทยตำแหน่งอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเติมเนี่ยก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะก็คือเพิ่มชื่อนายพิชิตชื่นบานก็เท่ากับว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสัดส่วนเพื่อไทยมีสองคนรายชื่อเดิมที่ยังอยู่ก็คือนางพวงเพชรชุนละเอียดส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโผล่าสุดก็ยังเป็นของนายสุทินคลังแสงเหมือนเดิมค่ะแม้ว่าเมื่อสักครู่นี้นายเศรษฐา
ครับ
จะให้สัมภาษณ์และบอกว่าก็ยังไม่บอกอะว่าณขณะนี้จะเป็นทหาร
ครับ
หรือพลเรือนแต่อย่างใดนะคะ
อ่ะมาดูพรรคร่วมอื่นๆกันบ้างที่
ค่ะ
เหมือนจะนิ่งแต่ก็ไม่นิ่งสุดท้ายมีการเปลี่ยนแปลงไปสองตำแหน่งด้วยกันนั่นคือรวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วก็โผล่ล่าสุดก็คือนายกฤษดาจีนะวิจารณะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อืม
จากเดิมเนี่ยเราก็เข้าใจนะ
ค่ะ
ว่าตำแหน่งของคุณกฤษดาที่มาเนี่ยน่าจะเป็นโควต้าของเพื่อไทยไหม
อืม ค่ะ
นะครับแต่ มีความชัดเจนเมื่อคืน
อืม ค่ะ
เมื่อคืนที่เชอรี่บอก สามสี่ ทุ่มเนี่ยก็ดึกแล้วนะ
ใช่
เขาบอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะมีนักข่าวอยู่นะนะครับที่พรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แต่นักข่าวเขาเฝ้าตลอดนะช่วงนี้ความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีภาพของนายกฤษดาไปปรากฏตัวที่พรรครวมไทยสร้างชาติและนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเดิมจากเดิมเนี่ยโควต้ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับแล้วก็นางพิชารัตน์ลหพงษ์ชนะชื่อหลุดไปจากเดิมตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทำให้โควต้าของรวมไทยสร้างชาติเก้าอี้รัฐมนตรีคือสองว่าการเนี่ยสองนะครับแล้วก็ช่วยอีกสองเก้าอี้แสดงว่าคือช่วยนี่คือของคุณกฤษดา
<chuckles> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีคุณกฤษดา
อืม
แล้วตำแหน่งอื่นๆยังคงอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ารวมไทยสร้างชาติได้ห้านะ
ค่ะ อืม
มีสามสิบหกสสก็จะได้มากกว่าพลังประชารัฐที่มีสี่สิบที่นั่งนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้มีสี่เก้าอี้สี่ที่นั่งด้วยกันรัฐมนตรีว่าการสองช่วยสองนั่นเองนะคะอันนี้คือโผล่าสุดนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับงั้นแสดงว่าไม่มีของคุณอนุชานาคาไสย
ค่ะ
ที่
ตำแหน่งเดิมที่บอกไปเมื่อวานนี้เนี่ยยังมีอยู่นะคะแต่อันนี้คือมีการเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ อ่า อืมก็คือคุณพิชารัตน์เนี่ยชื่อหลุดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้คือรวมไทยสร้างชาติก็จะมีในส่วนของคุณกฤษดาจีนะวิจารณะกับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอีกหนึ่งรัฐมนตรีก็คือว่าการกระทรวงพลังงานไงคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนั่นเองนะคะทีนี้มาดูบรรยากาศจริงๆแล้วในช่วงนี้เราจะเห็นคุณเศรษฐาเนี่ยเดินสายไปพบปะพูดคุยกับในส่วนของภาคเอกชนนะคะภาคบ่ายเนี่ยเมื่อวานนี้คุณเศรษฐา
อืมพีรพันธ์
ก็ไปร่วมประชุมรับฟังข้อเสนอแนะด้านการบินเพื่อที่จะยกระดับการท่องเที่ยวร่วมกับผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนแล้วก็มีประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบิน แปด แห่งด้วยกันนะคะก่อนเริ่มประชุมเนี่ยนายเศรษฐาแนะนำว่าที่รัฐมนตรีที่เขาร่วมประชุมด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าทันทีที่แต่งตั้งเป็นรัฐบาลถูกต้องและการถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการในทันทีเนื่องจากว่าในช่วงไตรมาสสี่เป็นช่วงสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงพีคเลยค่ะสำหรับการท่องเที่ยวเริ่มต้นทำงานในตอนนี้ก็จะได้เปรียบในการเตรียมพร้อมรองรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยวค่ะเอาไปฟังเสียงกันค่ะ
นะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเรามาพร้อมครับ ก็มีว่าที่ก็คงไม่เป็นการล้ำหน้าครับว่าที่รองนายก ดูแลฝ่ายเศรษฐกิจคุณปานปรีนะครับมี ท่านว่าที่รัฐมนตรี กีฬาและท่องเที่ยวด้วยนะครับมีท่านเลขานายกนะครับมี รัฐมนตรีว่าการช่วยคลังด้วยอะไรด้วยนะครับท่านสุริยะว่าที่รัฐมนตรีคมนาคมมาด้วยนะครับครบครับวันนี้ครบครับ ผมว่าวันนี้เราพร้อมนะครับอยากจะฟังความคิดเห็นของทาง airline ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรให้ทางรัฐบาลเราช่วยเหลือบ้างนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่จากทาง เอ โอ ที มาด้วยวันนี้นะครับซึ่งเราไปทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้ว นะครับวันนี้ก็คงจะมี solution อะไรมาเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นรัฐบาลที่ถูกต้องนะครับถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินงานได้ทันที ทางรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีความร้อนใจว่าไตรมาสสี่เป็นไตรมาสที่ peak season ของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกตั้งสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ถึงจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเริ่มทำงานกันได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นการได้เปรียบในการที่จะ ให้ภาคเอกชนได้มีความพร้อมในการที่จะรองรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยว
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้ำในส่วนของรวมไทยสร้างชาติอีกครั้งหนึ่งที่มีสี่รายชื่อสองว่าการและสองช่วยนะครับสองว่าการคือคุณพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการพลังงาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณพิมพัทราเป็นรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมส่วนสองช่วยคือคุณกฤษดาจินะวิจารณะช่วยคลังนะครับและคุณอนุชานาคาสายช่วยเกษตรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะมาดูบรรยากาศกันต่อสำหรับการหารือกับสายการบินนะคะนายกิรติกิจมานะวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบอกว่าได้นำผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมหารือตามโจทย์ที่ได้สะท้อนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการขาดแคลนเที่ยวบินสนามบินในกรุงเทพมหานครสนามบินภูเก็ตพร้อมทั้งต้องเตรียมสล็อตรองรับสายการบินจีนแล้วก็ที่อื่นๆค่ะที่จะเข้ามายังหกสนามบินหลักของประเทศไทยด้วยนะคะ ขณะที่นายพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถกรรมการบริษัทบางกอกแอร์เวย์สและนายกสมาคมการบินแห่งประเทศไทยก็แสดงความพร้อมให้ความร่วมมือยืนยันว่าสายการบินมีความพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
มาดูภาพที่ปรากฏแล้วเจ้าตัวก็บอกเองนะว่าเป็นคนทวีตเอง
ค่ะ อืม
ชื่นมื่นนะครับกับบรรดา
ค่ะ
นักธุรกิจต่างๆคือคุณเศรษฐาทวิตเองครับเป็นภาพของคุณเศรษฐาร่วมรับประทานอาหารค่ำแล้วก็รับช่อดอกไม้แสดงความยินดีจากภาคธุรกิจนำโดยดรวิชิตสุรพงษ์ชัยนะครับประธานกรรมการบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดนะครับ มหาชนและก็กรรมการธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนมีนายอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์นายฐาปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนายสุภชัยเจรวนนท์ครับประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นายปลิวตรีวิศวเวชประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทชอการช่างจำกัดมหาชนนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power และก็นายสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะในข้อความแล้วก็ภาพที่คุณเศรษฐาได้มีการทวีตเนี่ยนะคะก็บอกด้วยนะคะว่าก็มีโอกาสรับฟังความคิดเห็นจากภาคธุรกิจมีประโยชน์มากครับกับการพัฒนาประเทศขอบคุณทุกท่านดรวิชิตสุรพงษ์ชัยและแขกทุกท่านในวันนี้มากครับที่มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ